ประมาณเยอะดีดีขึ้นเยอะ
อืม ลุงเชียรเป็นอะไรบ้างอ่ะพอบอกได้ไหม
เป็นครบ
เป็นครบเลย
ครับ
ความดันเบาหวาน
ความดัน
อ่ะ
เบาหวานไขมัน
เบาหวาน ไขมัน
ไต
ไตโอ้ไตเหรอแล้วรู้ได้ไงเป็นไตอ่ะ
ไปโรงพยาบาลทุกเดือน
โอ
หมอนัดทุกเดือน
้ ไตกี่เขาเรียกกี่ระยะอ่ะนั่นหนึ่งสองสามสี่
ตอนนี้ผมเกือบขึ้นระยะสี่
กับขึ้นระยะสี่
ตอนสองเดือน
ตอน สองเดือนที่ผ่านมา
สองเดือนที่ผ่านมา
อืมหมอบอกว่าอย่างนั้น
นั่น
แล้ว
มันมีสมุดอยู่
อ๋อมีสมุดอยู่แล้วตอนนี้ลุงเชียรเป็นหลายโรคอย่างเงี้ยลุงเชียรเป็นไงบ้าง
เมื่อวันที่สิบเก้านี่สิบเก้าธันวา
อ่า อืม
วันนัดของหมอผมไป
อ๋อเป็นไงบ้าง
ก็ไปตรวจ
อ่า
น้ำตาล
น้ำตาล
แล้วก็ตรวจไขมัน
อ่า
แล้วก็ตรวจไอ้ไต
โอ้ตรวจเยอะเนาะ
ตรวจทุกอย่างมันมันมันรอบปี
หมอรอบปีครับครับ
รอบปีวันที่สิบเก้าธันวา
สิบเก้าธันวา
ที่แล้วมาเนี่ย
ผ่านพ้นมาเนี้ยไม่กี่วันเนี้ย
ครับ ไม่กี่วันเนี่ย
เออแล้วเป็นไงบ้างมันดีขึ้นไหม
ก็ น้ำตาลประจำอยู่ที่ร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบมันจะอยู่เสมอ
อืม อยู่เสมออ่า
มาประมาณเกือบสิบปีแล้ว
เกือบสิบปีนะ
ที่มันอยู่อย่างนั้นนะ
อืม
ผมเป็นมาเป็นยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปี
แล้วแต่ว่าเมื่อวันที่สิบเก้าเนี่ย
อ่า อ่าสิบเก้า
น้ำตาลเหลือร้อยสี่
ร้อยสี่
หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่อ่ะ
หนึ่งศูนย์สี่จากร้อยสี่สิบนะ
จากร้อยสี่สิบ
โอ้ลดมาเยอะนี่
ลดหมอก็งง
ลดมาสามสิบกว่า
หมอก็งงเหมือนกัน
แล้วทำไมถึงลดลงอ่ะเพราะอะไร
หมอถามว่า
อ่าอ่า
ลุงเชียรกินอะไร
อ่าอ่า
ก็บอกว่ากินยาสมุนไพร
อ่าอ่าอ่า
ไม่ค่อยกล้าบอกหรอกเพราะว่าหมอนี่
ไม่เคยก็บอกว่ากินอะไร อ่า
ห้ามเด็ดขาด
อ๋อบอกหมอห้าม
ถ้ารู้นี่ห้ามกินเด็ดขาดเพราะเป็นอันตรายมาก
อืม อ่าแล้วลุงเชียรกินอะไรล่ะไหนมีตัวอย่างไหม
ผมกินใน ยาเนี่ยที่
อะ
สวินมันเอามาขาย
เหรอ
ไอ้อะไร
คนทวินนะภูคาวคาวตอง
ไอ้ ไม่รู้อะไร
ไม่รู้อะไรเลย
ไอ้วินมันมาแนะนำก็
อ่าอ่า
สั่งมากระปุก
อ๋อกระปุกหนึ่งมีสามสิบแคปซูลเนาะ
เอามากิน สามสิบแคปซูล
อ่าอ่าอ่า
ปุกหนึ่งก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทแต่ผมให้มันเจ็ดร้อย
อืม อืม อ๋อให้ใจร้อยเลยใจดีให้เพิ่มอีกสิบบาทเหรอ
มัน มันค่าบริการถึงเพื่อน
อ๋ออันนี้หรือเปล่า
นี่
อ๋อแบบนี้นะเออเนี่ย
นี่นี่
อ่าอ่า
ผมกินนี่
อ่าอ่าอ่า
ลดลงเหลือร้อยร้อยสี่
ร้อยสี่จากร้อยสี่สิบห้า
หนึ่งศูนย์สี่ ครับแล้วก็ไต
ตายเป็นไง
ไตมันเกือบขึ้นระยะสี่หมอบอกนะ
อ่าอ่าพอกินตัวนี้ไปลดเหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ผม ผมเหลืออยู่ระยะสองกว่า
โอ้ลดลงมาเนาะ
เกือบเกือบสามแต่มันลดลงเยอะ
ลดลงเยอะเลยอืม
ไขมันไขมันตอนนี้ก็
อ่าอ่าอ่า
จากตรวจพบครั้งแรก
อืมอืมอืม
เจ็ดร้อยแปดสิบ
เจ็ดร้อยแปดสิบ
เพื่อนผม
อ่าอ่า
ห้าร้อยยี่
อ่าอ่า
ตายแล้ว
โอ้ตายแล้ว
มันขึ้นบน ของผมเจ็ดร้อยแปดแต่มันลงล่าง
อ่า มันลวนล่าง
ขาผมเลยเดินมันก็ได้
อ๋อแล้วเป็นไง
แต่ตอนนี้มันเอ่อ ไปตรวจวันที่สิบเก้าเนี่ย
สิบเก้าตรวจหลายโรคเลยหลายอย่าง
เอ่อ ไอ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 ไต
ครับ
ไอไอไอไขมันน่ะ
ไขมัน
ไขมันตอนนี้ของผมเหลืออยู่สองร้อยแปด
ลดลง สองร้อยแปดถือว่าลดลงเยอะจากห้าหกจากเจ็ดร้อยนะ
มันมันมันก็ยังยังสูงอยู่หมอบอกยังสูงอยู่แต่มันก็ลดลงไปเยอะ
อ่า อ๋อลดลงเยอะ
จาก
อ่า
สี่ร้อยกว่า
อ๋อสี่ร้อยกว่า
เมื่อรอบก่อนมันมันสี่ร้อยแปด สี่ร้อยแปดแล้วมันเหลือสองร้อยแปด
อืมลดไปสองร้อยเลย
มันมันลดลงเยอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อืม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 
แต่กินยาตัวเดียวนี่แหละ
อ่ากินตัวเนี้ยลดสามลดเลยนะ
แล้วก็กินยาของโรงพยาบาลด้วย
อ๋อคู่กันคู่กันอืมอืม
บวกกัน บวกกัน นี่ยาของโรงพยาบาล
ใช่ยาโรงพยาบาลไม่ควรทิ้ง
มีทุกที่นั่ง
เออมี <laughs> มีหลายอย่างอ่าเบาหวาน
นี่เบาหวาน เบาหวานแล้วก็
อ่า อ่า
อันนี้
อ่า
มาใหม่ยาฆ่าเชื้อวันนี้ไปเอามานี่ยาระบายมะขามเขก
อืม ยาระบายอ่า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 
มีทุกอย่างไอ้นี่ก็ละลายริ่มเลือด
มีทุกอย่าง อ่าอืมอืมอืม
มีก็หมดเลย
อันเนี้ยกินมานานแล้วเนาะ
ตั้งแต่เป็นเลย
เป็นเลยยี่สิบปีนะ
เป็นเลยกินเลยแต่ ให้มันลดเยอะมันไม่ลดแต่มันคุมไม่ให้ขึ้นสูงได้มันคุมไว้
อ๋อ อื มอืมแต่มันเป็นเคมี อ่า
แต่ว่า
แต่ว่าอันนี้ลุงเป็นไงอันเนี้ย
แต่อันนี้
กินไปกี่ปุกกี่กี่เม็ดกี่แคปซูลแล้ว
ปุกเดียว
ปุกเดียวสามสิบแคปซูลนะหมดแล้วเหรอ
ปุกเดียว
อ๋อหมดหรือยัง
ไอ้เก็บปุกรู้หมดไปแล้วนี่เพิ่งสั่งใหม่มาก็กินไปประมาณสี่ห้าเม็ดเอง
อ๋อ อ๋อ อืม
เพิ่งกิน
สรุปแล้วไม่รู้ว่าเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าแต่
พอดีไอ้ยามันหมด
อ่า
ของมันอ่ะผมซื้อมา
อืมอืม
พี่น้องก็เป็นเขาก็อยากทดลองก็แบ่งให้
อืม อืมแบ่งให้
คนสิบเม็ดคนห้าเม็ดให้เขาลองดูก่อน
ใจดีอีก <laughs> เออสุดยอดเลย
ผมจะซื้อให้เลยวันนั้นพอดี
อืมอืมอืม
ยาหมด
อืม สรุปแล้วลุงไม่รู้ว่าเป็นเพราะอันนี้แหละแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันลดลงเพราะว่า กินอันนี้
ก็มีตัวเดียวเนี่ยผมกินตัวเดียว
มีตัวเดียวอืมกินตัวเดียวเนี่ยนะ
กินตัวเดียว
โอ้ยินดีด้วยนะลุงนะโอ้ลดลงมาเป็นครึ่งเลยนะ
ไม่ได้กินอะไร
ถึงมันยังไม่หายขาดแต่
รถปกติหมอหมอสั่งให้ผมเอากล่องไปให้ดู
อ้อ อ่ะ โอ้ <laughs> หมอสั่งให้ไปดูเลยเหรอ
เอาเอาไปแล้ว
หมอแปลกใจที่ท่า
เอาไปแล้วเมื่อวันชื่นนี่
เอาไปแล้ว แล้วหมอว่าไงอ่ะ
เอาไปแล้ว หมอบอกว่ากินได้
กินได้อ๋อ
ไม่มีอันตราย
อ๋อ
มันมีอย.เรียบร้อย
อ๋อ
แต่ว่าถ้า
อืม
น้ำตาลลุงลดลงมาก
อืม
ลุงก็ชะลอ
อืม
ให้ไปสักครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยกินต่อ
อ่า อ๋ออย่าให้มันลดลงเกิน
อย่ากินยาวทีเดียว
อืมอืมอืมกินเป็นจังหวะ
นั่นแหละนั่นแหละหมอแนะนำ
อืม อันนี้มันมีอย.จากอเมริกาด้วยนะลุงเนี่ย เนี่ย
ไม่รู้ผมไม่ใช่รู้แต่ว่า
อ่าอย. ไทยอย.อเมริกาเอฟดีเอ
พอหมอเห็นปั๊บเนี่ยเขารู้ทันที
เนี่ย รู้ทันทีเลยนะหมอโอ้อินเตอร์นี่นะหมอเห็นอย.อเมริกาไงลุงเนี่ย นะพลูคาวโกวาพัดไงลุงสุดยอดเลยยินดีกับลุงโอ้โหประทับใจมากเลยวันเนี้ยแล้วการเดินการเหินลุงอะเป็นยังไงบ้าง
ดีมาก
เอาเหรอเด
เดินขาอะไรเบาแต่ตอนนี้มันไปไม่ได้กับว่าไอ้
เบา อืมอืม
น้ำปาล์ม
อ๋อน้ำ
เหยียบนะ
น้ำไปเหยียบน้ำ
น้ำปาล์มมันแทงผมเลยนั่งอยู่นี่นี่แทงเข้าท้ายส้นนี่
อ๋อ อ่าอ่า นี่นะลุงถ้าน้ำเนี่ย
แล้วก็อักเสบ
ผมไปเห็นลูกค้าที่อื่นเนี่ยเขาถอดแคปซูลนะเอามาทาตรงเป็นแผล
อ๋อใจแล้วไอ้นี่แนะนำ
ใส่แล้ว อ๋อเหรอ
โทษที
อ่าอ่าอ่าแล้วเป็นไงดีขึ้นไหมเอาหายเลย
นี่นี่นี่ หายไปแล้ว
หายเลยเออ
แผลเบาหวาน
ผมถอดแคปซูลใส่นี่นี่หายเลย
เออ ถอดแคปซูลใส่เนี่ยนะ
อ้าวไม่เห็นมีแผลเลย
ครับ ใส่แผลนี่สาม
อ่าหายแล้ว
หายไปแล้ว
เป็นแผลใหญ่
ตอนแรกเป็นแผล
แผลมันติดเชื้อ
แผลเบาหวานติดเชื้อ
เออตอนนี้หายแล้ว
หายแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
เนี่ยผมใส่สามวัน
อืม
นั่นนะ
สามวัน
ถอดแคปซูลเสร็จ
อ่า
เอาล้างแผลก่อนนะแล้วก็ใส่
อ่าอ่าอ่า อื
แต่มันจะแสบ
ม อ๋อจะแสบใช่ไหม
พอใส่ปั๊บเนี่ยมันจะแสบเลย
อืม แสบเลย
ถ้าคนไม่เคยไม่รู้แต่ผมเคยผมใส่แล้ว
อืม
นี่หายแล้วนี่
แสบแต่หายเหมือนกับหวานเป็นลมขมเป็นยาอะไรประมาณนั้นเนาะ
แสบแสดงมันจับเนื้อมันจับไอ้นั่นดี
อ่าอ่า อ่าแหมยินดีกับคุณลุงด้วยนะยินดีด้วยที่คุณลุงกินแล้วดีขึ้นน่ะ
ผมก็ดีใจแหละผมไปตรวจ
อ่า อ่า
โรงพยาบาลเสร็จผมก็ตามทวินไป
อ่า อืม
ไปสั่งว่าขอเอายาต่อ
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ก็พอดียามันเหลืออยู่กระปุกเดียวก็ให้ผมมาให้ผมมาผมก็แบ่งให้
อืม อ๋อ อืมอืม
พี่เมียที่
อัน อันเนี้ยมันไม่ใช่ยาลุงมันเป็นสมุนไพร
อ่า
อ่าอ่าลุงลุงบอกเป็นยาใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ยาแต่มีฤทธิ์ทางยา
อ่าก็บอกว่ากินยาสมุนไพรนั่นแหละ
อ่า ครับครับครับนี่แหละ
แต่ผมเอากล่องไปให้แกดูเอาไปทั้งหมดนั่นแหละแกก็ดูหมด
อ๋อ เออ เออเออหมอบอกว่ากินได้
แกบอกกินได้แต่ถ้ามันลดมากเกินแกว่าชะลอการกิน
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่าครับครับโอเคเลยยินดีกับลุงลุงมีอะไรที่จะฝากคนที่ดูลุงอยู่เนี่ยมีคนดูทั่วประเทศแหละนะ
ไม่
ลุงคิดว่าจะฝากอะไรเขาเหล่านั้นที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเหมือนลุงเนี่ยลุงจะฝากอะไร
ผมไม่ ผมไม่ได้เป็นตัวแทนยา
อ่าไม่ได้เป็นตัวแทน
ยาแต่ผมเป็นสมาชิกผมกินยา
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
กินแล้วอาการผมดีขึ้น
อืมอืม
ผมอยากให้คนคนที่เป็นโรค
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เช่นผมเนี่ย
อ่า
เบาหวานความดันไขมันไต
อืม อืมอืมเบาหวานความดันไขมันสี่อย่างแล้วลุง
สามสี่อย่างเนี่ย ผมเป็นมาประมาณยี่สิบปี
อ่า
ผมมากินกระปุกเดียวนี่
อ่ากระปุกเดียวนี่นะ
นะ ลดน้ำตาลเหลือปกติ
อ๋อ
จนหมองงให้เอากล่องไปดู
ไปดูอ่า
ผมก็เอาไปให้หมอดู
อ่า
หมอก็โอเคกินได้ไม่มีปัญหาไม่มีอันตราย
อ่ากินได้ อื
เพราะมันเป็นสมุนไพรที่มีอย.เรียบร้อย
ม อ๋อ
เออ
อ้าวอ้าว
ก็อยากฝากให้เพื่อนๆที่ร่วมมาชาติเดียวกันเนี่ย
อืม อ่าอ่าอ่า ครับ เออ เออเออถูก
ถ้าใครเป็น
อืมอืมอืม ลองมากินเนาะ
ขอความกรุณากินมันมันมันดีกว่าไปซื้อ
อืมอืม
ของที่มันแพง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมซื้อมากระปุกละหมื่นสอง
โอ้ที่อื่นนะไม่ใช่นี่นะ
กินมาประมาณ
หมื่นสองอันไหนลุง อันอื่นนะ
หลาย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 ยี่ห้อผมซื้อมากระปุกหมื่นสองผมก็เคยซื้อมาแล้ว
หลายอัน อ๋อหลายเออหลายยี่ห้อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่มาซื้อกระปุกไอ้
นี่เท่าไหร่เนี่ย
เล็กๆเนี่ยราคาหกร้อยกว่าบาทเนี่ย
อ่า เออ
ตอบรับดี
อืมร่างกายดี
แต่ว่าเออเขาบอกคนโบราณนะคนโบราณก็บอกว่า
อืม อืมอืม อืม
เออ มันแล้วแต่เนื้อ
อืม
แล้วแต่ยา
อ่าเนื้อยานางยางยาอะไรเงี้ยนะ
แล้วแต่สมุนไพรจะรักษาตัวใครตัวมัน
อ่าอ่าอ่า
นะบางทีอาจจะไม่ถูกกันแต่ว่าผมเห็น
อ่าอ่าอ่า
ผมเห็นสมควรว่า
อืมอืมอืม
มันใช้ได้เพราะว่าผมเนี่ยยี่สิบกว่าปีผมไม่เคย
อ๋อ อืม อืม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 
ลดเลยน้ำตาล ผมมากินกระปุกเดียวน้ำตาลลด
อ่า อ่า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 
ผมเชื่อว่าเพราะ
โอ้
สมุนไพรตัวนี้
อืม สุดยอด
ที่มันช่วยลดน้ำตาลในเม็ดเลือดได้
อืมสุดยอดไปเลย
แล้วก็ ค่าไตของผมลดลง จากค่าไตขึ้นขึ้นไปเกือบสี่ ตอนนี้ยังเหลือ
อืม
สองกว่า
โอ้จากสี่เหลือสองกว่า
ยังเหลือสองกว่า
อืมอืมลดลงเยอะ
ไขมันเจ็ดร้อยแปด
อ่า
ใน เม็ดเลือด
อืม
ไขมัน
ครับ
ตอนนี้ไขมันของผมเหลือสองร้อยแปด
โอ้โหจากเจ็ดร้อยเหลือสองร้อยแปดอ่ะ
ลดลงเกือบ
สี่ห้าร้อยเลย
เกือบปกติ
โอ้โห
แต่หมอบอกว่าไขมันยังยัง
อืม อืม
ยัง
อืมอืม
ยังต้องลดอีก
อืมยังต้องลดอีก
แกว่าให้สวยๆแล้วก็จะมาสองร้อยสามสองร้อยห้า
อืม อืม สุดยอดสุดยอด
น้ำหนัก
น้ำหนัก
ผมตอนนี้
อ่าอ่าเท่าไหร่
ผมแปดสิบสี่อยู่ตลอดมา
แปดสิบสี่ตลอดมาเลยที่ผ่านมานะ
ครับตลอดมาตอนนี้
อ่า เหลือเท่าไหร่ขึ้นหรือลด
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดลดลงมาสามกิโล
ครับ ลดสามกิโล
อืม
หมอขออีกว่า
อ่า
ขออีกกิโลหนึ่ง
โอ้
ลุงถ้าลดลงเหลือแปดสิบแล้วจะพอดีกับร่างเลย
อืม อื มสมดุลเขาเรียกสมดุลกับความสูงกับน้ำหนัก
แกบอกว่า คุมอาหารนะ
คุมอาหารอ่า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 
ให้คุมอาหาร
อ่า
แต่ว่า ขออยากฝากเพื่อนร่วมชาติของเราเนี่ย
อืม อืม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 
ถ้าใครเป็นอย่างผมเนี่ย
อืม อ่าอ่าอ่า
ช่วย
อืมอืม
ซื้อมากินเพราะมันไม่แพง
อืม อืมคาวตองโกว่าพลัดลุงชื่อมันอะ
อืม
ชื่อเรียกยากไหม
ผมไม่อ่านออกหรอกหนังสือไอ้เนี่ย
เออ เออ เออ
เรียนเฉพาะ หนังสือไทยปสี่
อ๋อครับลุง
อย่างเดียว แต่ว่า คนที่อ่านออกถ้าเห็นในภาพเนี่ยเขาอ่านได้
อื
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมันเรียนสูงกันทั้งนั้น
ม อืมอืมอืม นะก็ยินดีกับลุงด้วยนะที่ มีอาการที่ดีขึ้นเบาขึ้นเดินขึ้นน้ำตรงน้ำตาล
ครับครับครับแล้วก็ขอขอบคุณ
ครับครับ
เพื่อนเพื่อนทุกคนที่
อืม
ชมอยู่
ครับ
แล้วก็จะได้ รักษาสุขภาพตัวเอง
ครับครับ
หาสมุนไพรตัวนี้
อืม
มากิน ผมไม่ใช่
อืม
ตัวแทนยังไม่รู้จักชื่อยาเลย
อ่า <laughs> แต่กินเข้าไปแล้ว
แต่ผมกินกินแล้วมันมันดีขึ้น
อืมสุดยอด
กระปุกเดียวตอบรับผม
อ๋อ สีโลกนี่นะ
จากครับจากน้ำตาลผมร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
อ่า อืม อืม
มาเหลือร้อยสี่
อืม
หนึ่งศูนย์สี่
อืม สุดยอดเลย
ถึงกับ นายแพทย์เองแกก็งงเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
แต่ผมก็ให้นายแพทย์ไปดูกล่องเรียบร้อยแล้ว
อ่าดูกล่องนายแพทย์บอกดูได้กินได้
เอากล่องไปให้นายแพทย์ดูเรียบร้อยแล้วก็เนื้อยาด้วยแพทย์ก็ตอบรับ
อืม อ่า อ่า
ไม่มีปัญหาเพราะว่า
อื ม
เป็นยาเป็นสมุนไพรที่
อืมกินได้
มีอย.
มีอย.
ถูกต้อง
อืม ครับครับสุดยอด
ถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อย
อ่าอ่าก็ต้องขอขอบคุณมากนะ
ครับครับครับให้
สุดยอดเลยลุงสุขภาพดีขึ้น
สมาชิกทุกคนหาย แล้วก็จะได้ทำบุญร่วมชาติกันครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับ